สวัสดีเช้าวัน วันที่สิบแปดเนาะจ้ะ เช้าวันจันทร์ที่สิบแปดธันวา วันนี้ยายสุ่มจะมาเพาะ พันธุ์เมล็ดกล้ามะละกอส้มตำ แล้วก็ผักกาดแก้วขึ้นช่าย แล้วก็คะน้า สิทันปลูกแล้วพ่อพี่น้องมันสิฮ้อนแดดก่อนสิได้ปลูกบ่ จักยากหยังเนาะจ้ะ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวก็ฮุบหน้าฮุบหลัง จะเพาะใส่ถาดเนาะ แต่ว่าถ้ามะละกอจะเพาะใส่ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยจะเพาะใส่ไอ้นี่นี่นี่ อันนี้จะเพาะมะละกอ ส่วนถาดนี่ จะเพาะขึ้นช่ายกับผักกาดแก้ว กับคะน้า สามถาด สี่ถาดอีกถาดหนึ่งคะแนนมานะจ๊ะ ได้สุ่ม ใส่ดินได้ละถาดหนึ่งยังอีกสามถาด ถาดหลุมหน่อยถาดหนึ่ง ท่านเดี๋ยวมาดอกจ้ะผสมดินก่อน ดินก็จะเป็นดินถุงนี่แหละโอ้ยโทษเลย ซื้อดิน ซื้อดินถุงมาเมื่อวันเสาร์นั่นจ้ะ ซื้อดินถุงมาวันเสาร์ คลิปถ่ายไว้ก็บ่ได้ลงพี่น้องจ้าจักยากหยังหมู่บ้านน่ะ อาทิตย์นั้นยากเนี่ยยากหลายอย่างแฮะ <laughs> ฮุบหน้าฮุบหลัง ตื่นแต่เช้าหดสวนเก็บผัก สวนเก็บผักแล้วก็ เตรียมกับข้าวผู้เตรียมก็เตรียมจัดแจงข้าวของออกไปวัดทำบุญร้อยวันให้พี่สาวเนาะ กลับมาเขาก็กินกันก็ถ่ายคลิปบ่ได้น้องนุ่งลูกหลานเขากินกัน ยายสุ่มน่ะบ่ได้กินนำเขาหรอกค่ะ <laughs> สุ่มนั่งเฝ้าเขากิน เขามีการดื่มกันจ้ะนิดหน่อย อืม อืมเฮ็ดหลังคาเพิ่นได้แล้วมันก็เลยยังยังหกหกอยู่นี่ นั่นมุงหลังคาต่อหลังคาออกไปใหม่น่ะมองหันน่ะ มอง ที่ต้นมะขามมันล่ะมันแดดส่องเห็นบ่ยามมื้อเช้าพี่น้องจ๋า แดดเพิ่นส่องน่ะยามมื้อเช้านั่งบ่ได้เดะ อืม บ่เฮ็ดก็บ่ได้ มันร้อนขยายออกไปอีก ยังบัดนี้หม้องบ่ได้มุงยังอยู่เท่านี้ล่ะพี่น้องยังเท่าสวนยายสุ่มนอกนั้นก็มุง กินพื้นที่ไปเบิดล่ะยังเท่าสวน เดี๋ยวให้ยายสุ่มผสมดินกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวสวยๆยายสุ่มสิพาเบิ่งคุณนายเพิ่นตื่นตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้ตื่นอืม เห็นบ่คุณนายทันได้ตื่นเลย ผสมดินก่อนนะคะ ว่างอยู่พู้นแนวสิผสม อื่นเขาก็สิเริ่มเฮ็ดงานกันละยายสุ่มยังบ่ได้วี่แววดอก ยามใดดอกสิได้ลงมือเฮ็ดงานตอนนี้เฮ็ดสวนก่อน <laughs> ผสมดิน เดี๋ยวค่อยดูกันทีนะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ๋า กระถาง ดินซื้อมาซ้ำนี่สิบ่ได้พอละคืนนี้ แต่ว่ามันก็มีดินเก่าในกระถางอยู่ เราเอามาผสม เราผสม ไอ้ฝุ่น ดินเก่าในกระถางก็ติดค้างอยู่ เราสิมาผสมปุ๋ยเพิ่นใหม่เนาะจ้ะ การผสมก็สิใส่ มูลไส้เดือนและปุ๋ยคอก แล้วก็ผสมดินถุงด้วย มีส่วนผสมคลุกเคล้ากันไป เพราะว่าดินเก่ามันน่าจะจืดละ อืม อันเนี้ยที่เป็นกระถางนี่ยายสุ่มจะปลูกกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ เพราะว่าเพาะแล้วมันไม่มีที่ปลูกที่หมดแล้ว ก็เลยต้องเป็นต้องปลูกใส่กระถาง ส่วนไอ้นี่ที่จะเพาะใหม่เนี่ย คะน้า ผักคะน้าที่เพาะใหม่เนี่ย กับขึ้นช่าย ก็คงจะปลูกใส่กระมังขึ้นช่ายนะ แต่เพาะก่อน แต่มะละกอมันมีที่ปลูกอยู่แล้ว โอ้ นี่อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผักกาดแก้ว เพาะก่อนเนาะพี่น้อง ถ้าเฮากินอันนั้น อะไรนะ เรากินผัก กวางตุ้งหมด เราก็เอาตัวใหม่ลงเนาะ เพาะไปถ่าการปลูก คลิปนี้ไม่มีอะไร เกษตรสวนครัวรั้วบ้านรั้วยายสุ่มเล็กๆ เพาะ พ่อปลูกเอง <laughs> เออ แสง แสงจ่าคัก ดูนกสองตัวนี้ดิ คุณนายตื่นแล้วจ้ะ สายละแดดแจมแจ๊แจมแจ๊คุณนายตื่นแล้ว ต้องเอาสแลมลงต่ำอีกแล้วพี่น้อง แดดมาฮ้อน โอ้ย แก้มองนี่ออก ที่จริงมันไปเกือบสุดพุ่นละจ้ะ แต่หังแก้ออกเสียไปไหวพุ่น เสียเอาไปติดพุ่น ติดหมองเฮ็ดใหม่พุ่น คุณนายตื่นสายสาย สายจริงๆ ทันได้แล้วเด้จ้ะ ยายสุ่มยังผสมพันได้แล้วอยู่ นั่นแต่ว่าตัวเพาะกล้าละแล้วล่ะ นี่ นี่เสร็จแล้วจ้ะ ก็จะมีเพาะผักกาดแก้ว คะน้ายอด คะน้าใบ มะละกอ มะละกอนะ มะละกอกระถาง ซองหนึ่งเพิ่นได้สิบเอ็ดเม็ดพี่น้อง ใส่กระถางหน่อย หากระถาง กระถางละสองเม็ด มะละกอส้มตำเพิ่นว่า ผสมดินยังไม่เสร็จเลย มันเริ่มร้อนแล้วเนี่ย เปลี่ยนถ่ายกระบะใหม่ เอ้ย ดินใหม่ ผสมให้ปุ๋ยเพิ่นใหม่ ใส่ดินใหม่แน่ ดินเก่าแน่ ปุ๋ยคอกแน่ มูลไส้เดือนแน่จ้ะ ส่วนผสมสามอย่าง ใส่กัน อันนี้ดินใหม่ ดินใหม่เราก็สิผสมนำ ซื้อดินใหม่มาผสมนำจ้ะ ดินเก่าออกกระถาง ปุ๋ยคอก คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเนาะจ้ะ ยายสุ่มสิเอาดินลงกระถางอีกก่อนนี่ พอได้แล้วเฮ็ดแล้วเป็นบางอย่าง หม้องนี้ก็เริ่มรก บ่ทันได้แล้ว เคลียร์ เคลียร์ของบ่ทันได้แล้ว ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายสุ่มในเด้อจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ